ในชีวิตของคนเราการเดินทางที่เราได้ผ่านมานั้น ไม่ได้เกิดจากความพยายามของตัวเราเพียงลำพังแต่ยังประกอบขึ้นจากความสัมพันธ์และการร่วมเดินทางของคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานหรือแม้กระทั่งคนแปลกหน้าที่เราได้พบเจอโดยบังเอิญ ในฐานะที่ข้าพเจ้าเป็นพระสงฆ์ข้าพเจ้าแบ่งปันว่าการเห็นคุณค่าของผู้ที่เคยร่วมเดินทางกับเรานั้น ไม่เพียงแต่เป็นการแสดงความกตัญญูแต่ยังเป็นปัจจัยสำคัญในการหล่อเลี้ยงความสุข และความสงบ ในจิตใจของเรา ทำไมเราจึงต้องเห็นคุณค่าของผู้ที่ร่วมเดินทางกับเรา ความสัมพันธ์ในชีวิตเริ่มต้นจากเหตุและปัจจัย ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกสิ่งในชีวิตล้วนเกิดขึ้นจากเหตุและปัจจัยคนทุกคนที่ปรากฏในชีวิตของเราไม่ว่าจะเพียงช่วงสั้นๆหรือตลอดทั้งชีวิตล้วนเป็นผลจากเหตุปัจจัยที่เราได้สร้างไว้ในอดีต เพื่อนที่เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่วัยเยาว์ไม่เพียงแต่เป็นเพื่อนแต่ยังเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของการเติบโตในชีวิตเขาหรือเธอได้ผ่าน ช่วงเวลาที่ดีและร้ายไปกับเราการเห็นคุณค่าในตัวเขาคือการยอมรับและให้เกียรติเหตุปัจจัยที่เชื่อมโยงเรากับเขา ทุกการช่วยเหลือล้วนควรค่าแก่ความกตัญญู ในชีวิตไม่มีใครสามารถทำทุกสิ่งได้ด้วยตัวเองทุกคนต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำเล็กๆน้อยๆการยื่นมือช่วยเหลือในยามลำบากหรือแม้กระทั่งการอยู่เคียงข้างเพื่อรับฟัง เพื่อนร่วมงานที่ยื่นมือช่วยงานแม้ว่าจะเป็นสิ่งเล็กน้อยแต่หากขาดความช่วยเหลือนั้น เราอาจเผชิญกับปัญหาที่ใหญ่กว่า ประโยชน์ของความกตัญญูในความสัมพันธ์ การเห็นคุณค่าของผู้ที่เคยร่วมเดินทางกับเราไม่เพียงแต่สร้างความสุขให้กับพวกเขาแต่ยังช่วยให้ตัวเราเองสัมผัสถึงความสุขอย่างลึกซึ้งเมื่อจิตของเรามีความกตัญญูจิตนั้นจะสงบ และพ้นจากความเปรียบเทียบหรือความโกรธแค้น รักษาความสัมพันธ์ให้ยั่งยืน ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือในครอบครัวหากเรามีความกตัญญูต่อพ่อแม่คู่ชีวิต หรือบุตรความสัมพันธ์ในครอบครัวจะเต็มไปด้วยความอบอุ่น และความกลมเกลียวคำขอบคุณและการกระทำเล็กๆน้อยๆที่แสดงความรักจะช่วยสร้างความผูกพันที่แน่นแฟ้น จิตสงบเมื่อมองย้อนกลับไปในอดีต หลายคนมักรู้สึกเสียใจที่ไม่ได้เห็นคุณค่าของคนใกล้ตัวเมื่อยังมีโอกาสการมีชีวิต ด้วยความกตัญญูจะช่วยให้เราไม่ตกอยู่ในสภาวะนั้น เพื่อนเก่าที่เคยช่วยเราในช่วงเวลาที่ยากลำบาก หากเราแสดงความขอบคุณและรักษาความสัมพันธ์ไว้ความสัมพันธ์นั้น จะเป็นแหล่งพลังใจของเราแต่หากเราเมินเฉยเมื่อเขาจากไปเราอาจเหลือเพียงความเสียใจ เราจะฝึกฝนความกตัญญูได้อย่างไร แสดงความขอบคุณอย่างจริงใจ บางครั้งคำขอบคุณหรือรอยยิ้มจริงใจเพียงคำเดียว ก็เพียงพอที่จะสื่อถึงความกตัญญูไม่จำเป็นต้องแสดงออกอย่างใหญ่โตแต่ขอเพียงให้มาจากหัวใจ ตัวอย่างเช่นเมื่อเพื่อนร่วมงานช่วยเหลือเราในงานคำพูดง่ายๆ เช่นขอบคุณมากนะถ้าไม่มีคุณงานนี้คงยากสำหรับฉัน ก็ช่วยแสดงถึงความซาบซึ้งใจได้ จดจำสิ่งดีๆที่คนอื่นทำให้เรา แทนที่จะมองแต่ข้อเสียลองหันมาจดจำสิ่งดีๆที่คนรอบข้างเคยทำให้เราสิ่งนี้ จะทำให้จิตของเราเต็มไปด้วยความคิดเชิงบวกและความสัมพันธ์จะดีขึ้น ให้ตอบแทนหรือช่วยเหลือผู้อื่น ความกตัญญูไม่ได้แสดงออกเพียงด้วยคำพูดแต่ยังต้องแสดงออกผ่านการกระทำหากมีคนเคยช่วยเหลือเราเราควรหาทางช่วยเหลือเขากลับหรือส่งต่อความช่วยเหลือนั้นให้กับคนอื่น เพื่อนคนหนึ่งเคยช่วยเหลือเราเรื่องการเงินในยามลำบากเมื่อเรามีโอกาส เราสามารถตอบแทนเขาหรือใช้ประสบการณ์ของเราเพื่อช่วยเหลือคนอื่นในสถานการณ์คล้ายกัน ชีวิตเป็นการเดินทางที่สั้นและเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน คนที่เคยร่วมเดินทางกับเราแม้จะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ ก็ถือเป็นของขวัญล้ำค่าที่เราควรเห็นคุณค่าการมีชีวิตด้วยความกตัญญูภัย ช่วยให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น แต่ยังเป็นหนทางสู่ความสงบ และความสุขในจิตใจ จงใช้ชีวิตด้วยความตระหนักเห็นคุณค่าของคนรอบข้าง และแสดงความกตัญญูผ่านสิ่งเล็กๆ ในชีวิต เพราะชีวิตจะมีความหมายก็ต่อเมื่อเรารู้จักที่จะรัก และจดจำสิ่งที่ช่วยให้เราเติบโต ในกระแสชีวิตที่ไม่สิ้นสุดคนที่เราได้พบไม่ว่าจะเพียงชั่วครู่หรือยาวนานต่างมีส่วนร่วมสร้างเส้นทางชีวิตที่เราใช้เดินพวกเขาไม่ได้ปรากฏตัวมาเพียงแค่ชั่วขณะแต่ยังทิ้งร่องรอยไว้ช่วยให้เราเติบโตในแต่ละวันดังนั้น การให้คุณค่าแก่ผู้ร่วมเดินทางไม่ใช่แค่ความรับผิดชอบแต่เป็นศิลปะแห่งการใช้ชีวิต การเชื่อมโยงผ่านสายใยแห่งกรรมตามหลักพุทธศาสนาความสัมพันธ์ทุกอย่างล้วนมีที่มาจากกรรม ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นผลของเมล็ดพันธุ์จิตวิญญาณที่เราเคยหว่านไว้ในอดีต ดังนั้นคนที่เข้ามาในชีวิตเราไม่ว่าจะมอบความสุขหรือความท้าทายล้วนเป็นโอกาสให้เราเรียนรู้และเติบโต ผู้ที่ช่วยให้เราประสบความสำเร็จ ผู้ร่วมเดินทางที่สนับสนุนเราในยามลำบากคือกรรมดีที่เราควรให้คุณค่าเช่นเพื่อนที่คอย ให้กำลังใจเมื่อเราล้มเหลวหรือครูที่ชี้นำทางในชีวิตการเรียนและการทำงาน เพื่อนร่วมชั้นเรียนที่แบ่งปันเอกสารสอบให้ในช่วงยากลำบากอาจช่วยให้เราผ่านการสอบสำคัญและเปิดโอกาสใหม่ในชีวิต ผู้ที่นำบทเรียนมาผ่านความท้าทาย นอกจากกรรมดียังมีกรรม วิบาก หรือผู้ที่ทำให้เราเจ็บปวดแต่กลับสอนให้เรารู้จักรักให้อภัยและพัฒนาความเมตตา เพื่อนร่วมงานที่เคยแข่งขันอย่างไม่ยุติธรรม ทำให้เรารู้สึกเสียใจ แต่แทนที่จะโกรธเราได้เรียนรู้ที่จะทำงานอย่างมืออาชีพ และไม่ปล่อยให้อารมณ์ส่วนตัวมีผลกระทบต่อการทำงาน คุณค่าของความกตัญญู ความกตัญญูทำให้จิตใจสงบ เมื่อเราให้คุณค่ากับคนรอบข้างจิตใจเราจะเบาสบาย และสงบสุขความกตัญญูคือสะพานที่เชื่อมใจเราเข้ากับโลก ทำให้เราสัมผัสถึงความรักและความผูกพันอย่างลึกซึ้ง พ่อที่เสียสละทำงานหนักเพื่อให้ลูกได้รับการศึกษาการเข้าใจ และรู้คุณในสิ่งที่พ่อทำไม่เพียงทำให้เรารู้สึกถึงความรักแต่ยังทำให้เราตระหนักถึงคุณค่าของการให้ ความกตัญญูหล่อเลี้ยงความสัมพันธ์ให้ยั่งยืน ทุกความสัมพันธ์ต้องการการดูแลและความกตัญญูคือวิธีที่ง่ายที่สุด ในการรักษาความสัมพันธ์ เพียงคำขอบคุณ หรือการกระทำเล็กๆ ก็สามารถเปลี่ยนมุมมองของอีกฝ่ายที่มีต่อเราได้ ในความสัมพันธ์กับเพื่อนการแสดงความซาบซึ้งผ่านคำพูด หรือการกระทำเล็กๆ จะทำให้เพื่อนรู้สึกถึงความรัก และการให้เกียรติความสัมพันธ์ จึงแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น การให้คุณค่าไม่ใช่แค่คำพูดขอบคุณ ความกตัญญูไม่ควรแสดงเพียงแค่คำพูดแต่ควรแปรเปลี่ยน เป็นการกระทำที่เป็นรูปธรรมวิธีต่อไปนี้ช่วยให้เราให้คุณค่ากับผู้ร่วมเดินทางในชีวิต การรับฟังอย่างจริงใจ การรับฟังไม่ใช่แค่ฟังด้วยหูแต่ต้องฟังด้วยใจเมื่อมีคนเล่าเรื่องราว ให้เราฟังจงใส่ใจ และเอาใจใส่อย่างแท้จริงสิ่งนี้ไม่เพียงทำให้พวกเขารู้สึกได้รับการเคารพแต่ยังช่วยให้เราเข้าใจความสัมพันธ์ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เพื่อนที่กำลังเผชิญปัญหาครอบครัวแทนที่จะให้คำแนะนำจงรับฟัง พวกเขาการรับฟังนั้น อาจเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่กว่าใดๆ แบ่งปันเวลาและความรู้สึก เวลาเป็นทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดที่เราสามารถมอบให้ใครบางคน ได้การสละเวลาอยู่กับคนสำคัญหรือช่วยเหลือคนอื่น แสดงถึงการให้คุณค่าอย่างลึกซึ้ง การรับประทานอาหารเย็นและพูดคุยกับครอบครัวอาจสร้างความสุข และความผูกพันมากกว่าของขวัญใดๆ ให้อภัยและปล่อยวางความแค้น ไม่มีใครสมบูรณ์แบบและความขัดแย้งเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ในชีวิตแต่แทนที่จะเก็บความแค้น จงเรียนรู้ที่จะให้อภัย การให้อภัยไม่เพียงปลดปล่อยภาระทางจิตใจ แต่ยังทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น เพื่อนที่เคยเข้าใจผิดและทำให้เรารู้สึกเจ็บปวด หากเราเปิดใจให้อภัยความสัมพันธ์นั้น อาจกลับมาแน่นแฟ้นยิ่งกว่าเดิม ความสำคัญของการให้คุณค่าในสังคม สังคมที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความให้คุณค่า และความกตัญญูคือสังคม ที่เต็มไปด้วยความรักความสามัคคี และการพัฒนาเมื่อเราให้คุณค่าต่อกันความแตกต่าง จะถูกปรับสมดุล และความขัดแย้งจะคลี่คลายได้ง่ายขึ้น เผยแพร่คุณค่าด้านบวก หากทุกคนในสังคมปฏิบัติความกตัญญูคุณค่านี้ จะกระจายจากคนหนึ่งไปยังอีกคนจากครอบครัวไปยังชุมชน และจากชุมชนสู่สังคมที่กว้างใหญ่ พนักงานที่รู้คุณและเคารพหัวหน้างานของตนจะทำงานด้วยความรับผิดชอบมากขึ้น ซึ่งจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับทีมทั้งหมด เชื่อมโยงผู้คนในโลกสมัยใหม่ ในยุคดิจิทัลแม้การเชื่อมโยงทางกายภาพจะลดลงแต่ความกตัญญูสามารถช่วยรักษาความสัมพันธ์แท้จริง ใช้เทคโนโลยีส่งคำขอบคุณ หรือแบ่งปันความรักแทนที่จะใช้เพื่อความบันเทิง หรือแค่การทำงาน การส่งข้อความถามไถ่สุขภาพไปยังเพื่อนเก่าอาจทำให้วันของพวกเขาสดใสขึ้น การให้คุณค่าแก่ผู้ร่วมเดินทางในชีวิตไม่เพียงเป็นสิ่งที่ควรทำแต่ยังเป็นหนทางให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความหมายและความสุข จงจำไว้ว่าทุกคนที่เข้ามาในชีวิตเรามีเหตุผลและคุณค่าในแบบของเขาเอง จงรู้คุณในสิ่งดีๆที่พวกเขานำมาเรียนรู้จากความท้าทายที่พวกเขาสร้าง และเผยแพร่จิตวิญญาณแห่งการให้คุณค่าไปยังทุกคนรอบตัวเมื่อเราใช้ชีวิตด้วยความกตัญญูเราไม่เพียงค้นพบความสงบสุขในตนเองแต่ยังมีส่วนร่วมสร้างโลกที่เต็มไปด้วยความรักและความสุขอีกด้วย ชื่นชมผู้ร่วมทางผ่านมุมมองที่ลึกซึ้งกว่าเดิม ในกระแสชีวิตที่ไม่หยุดนิ่งผู้คนที่เราได้พบเจอไม่ว่าจะช่วงสั้นหรือยาวล้วนมีส่วนสำคัญในการสร้างเส้นทางชีวิตของเราพวกเขาไม่ได้มาแค่เพื่อผ่านไปแต่ยังทิ้งร่องรอยบางอย่างไว้ในใจเราช่วยให้เราเติบโตขึ้นในแต่ละวันดังนั้นการชื่นชมผู้ร่วมทางจึงไม่ใช่เพียงหน้าที่แต่ยังเป็นศิลปะของการใช้ชีวิต ความเชื่อมโยงจากสายใยแห่งบุญกรรม ตามมุมมองของพระพุทธศาสนาความสัมพันธ์ทุกอย่างเกิดขึ้นจากบุญกรรมบุญกรรมไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นผลลัพธ์จากเมล็ดพันธุ์แห่งจิตวิญญาณที่เราได้ปลูกไว้ ดังนั้นทุกคนที่เข้ามาในชีวิตของเราไม่ว่าจะนำพาความสุขหรือบททดสอบล้วนเป็นโอกาสให้เราได้เรียนรู้และเติบโต คนที่ช่วยให้เราประสบความสำเร็จ ผู้ที่คอยสนับสนุนเราในยามลำบากคือบุญกรรมที่ดีที่เราควรรู้คุณค่าอาจเป็นเพื่อนสนิทที่คอยปลอบโยนเมื่อเราล้มเหลวหรืออาจเป็นครูที่ช่วยชี้นำเส้นทางการเรียนรู้และอาชีพ เพื่อนร่วมชั้นมหาวิทยาลัยที่แบ่งปันเอกสารช่วยเราเตรียมสอบอาจดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่การช่วยเหลือนั้นอาจทำให้เราผ่านการสอบสำคัญเปิดโอกาสใหม่ในชีวิตคนที่นำพาบทเรียนผ่านความท้าทาย นอกจากบุญกรรมที่ดียังมีบุญกรรมกรรมเก่า หรือคนที่นำพาความเจ็บปวด หรือความทุกข์มาให้เราแต่ในขณะเดียวกันพวกเขาคือผู้ที่สอนเราให้รัก และให้อภัย พร้อมทั้งพัฒนาความเมตตากรุณาในตัวเอง เพื่อนร่วมงานที่แข่งขันโดยไม่ยุติธรรมอาจทำให้เรารู้สึกไม่พอใจแต่เมื่อเราเรียนรู้ที่จะไม่เก็บความแค้น และพัฒนาความสามารถของเราเองนั่นคือบทเรียนที่มีค่า คุณค่าของความกตัญญู ความกตัญญูช่วยให้จิตใจสงบสุข เมื่อเรารู้คุณค่าของคนรอบข้างจิตใจของเราก็จะสงบสุข และเบาสบายความกตัญญูเป็นสะพานที่เชื่อมใจของเรากับโลกช่วยให้เรารับรู้ถึงความรักและความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งพ่อที่เสียสละทุกสิ่งเพื่อให้ลูกได้เรียนหนังสือเมื่อเรารู้คุณค่าและเข้าใจถึงความเสียสละนั้น เราไม่เพียงสัมผัสถึงความรักของพ่อแต่ยังเรียนรู้ถึงคุณค่าของการให้ ความกตัญญูสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน ทุกความสัมพันธ์ต้องการการดูแลและความกตัญญูคือวิธีที่ง่ายที่สุดในการรักษาความสัมพันธ์การกล่าวขอบคุณจากใจหรือการแสดงความชื่นชมเล็กน้อยสามารถเปลี่ยนแปลงมุมมองของคนอื่นที่มีต่อเราได้ ในมิตรภาพหากเรามักแสดงความขอบคุณผ่านคำพูดหรือการกระทำเพื่อนคนนั้นจะรู้สึกถึงความรักและความเคารพและทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น การชื่นชมไม่ใช่แค่การพูดคำว่าขอบคุณ การฟังอย่างจริงใจ การฟังไม่ได้หมายถึงการใช้เพียงหูแต่ยังต้องฟังด้วยใจเมื่อมีคนเล่าเรื่องให้เราฟังให้เราทุ่มเทความสนใจและเข้าใจในสิ่งที่เขาพูดการฟังนี้ไม่เพียงทำให้เขารู้สึกถึงความเคารพแต่ยังช่วยให้เราเข้าใจความสัมพันธ์นั้นลึกซึ้งขึ้น เพื่อนที่กำลังมีปัญหาในครอบครัวแทนที่จะให้คำแนะนำเพียงอย่างเดียวลองฟังเขาด้วยความเข้าใจการฟังนั้น อาจเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่กว่าคำพูดใดๆ การใช้เวลาและความรู้สึก เวลาคือสิ่งที่มีค่าที่สุดที่เราสามารถมอบให้ใครสักคน ได้การใช้เวลาอยู่กับคนในครอบครัวเพื่อนหรือแม้กระทั่งการช่วยเหลือคนแปลกหน้าคือการแสดงออกถึงความชื่นชมอย่างแท้จริง การรับประทานอาหารเย็นพร้อมหน้ากับครอบครัวอาจสร้างความสุข และความสัมพันธ์ที่ดีกว่าของขวัญใดๆ การให้อภัยและปล่อยวางความโกรธ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบในชีวิตความขัดแย้งเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่แทนที่จะเก็บความโกรธลองเรียนรู้ที่จะให้อภัย การให้อภัยไม่เพียงช่วยปลดปล่อยจิตใจจากความหนักอึ้งแต่ยังทำให้ความสัมพันธ์ดียิ่งขึ้น เพื่อนที่เคยเข้าใจผิดและทำให้เราเจ็บปวด หากเราเปิดใจให้อภัยความสัมพันธ์นั้น อาจได้รับการฟื้นฟูและแข็งแรงกว่าที่เคย ความสำคัญของความชื่นชมในสังคม การกระจายคุณค่าที่ดี หากทุกคนในสังคมปฏิบัติความกตัญญูคุณค่านี้ จะกระจายออกไปจากคนหนึ่งสู่อีกคนหนึ่งจากครอบครัวสู่ชุมชน และจากชุมชนสู่สังคมที่ใหญ่ขึ้นพนักงานที่รู้สึกขอบคุณและเคารพหัวหน้าจะทำงานด้วยความรับผิดชอบที่สูงขึ้น สร้างแรงกระตุ้นให้กับทีมงานทั้งหมด การเชื่อมโยงคนในโลกยุคใหม่ ในยุคดิจิทัลความสัมพันธ์ทางกายภาพอาจลดลงแต่ความชื่อ